สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกล็อกอยู่ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่เปิดไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้นะครับลุงก็มาแล้วนะครับนะครับลุงมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับลุงไปทำธุระกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม นะครับลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ป้าแตนก็กำลังลงมาเปิดประตู
เราเสียเงินให้เขานะ
สวัสดีครับป้าแตน
เข้าบ้านผิดปะเนี่ย ฮะ เข้าบ้านใคร
อ้าวนะครับอ้าวยายจำลองถามหน่อยครับ
นี่คุณ คุณเข้าบ้านใครคะ
อ้าวเข้าบ้านใครครับตอนนี้
เข้าบ้านตัวเองที่กุญแจก็มี
แม่นบอ
ใช่
มันไม่ไป
ไม่ใช่บ้านตัวเองจะเข้าได้ไง
กุญแจบ่
สร้างวา
นี่นะครับป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ
ไม่จะไปหาอ่านกินเขียดน้อยเนี่ย
สร้างวา
มันข้าว
นี่ครับอ่า ลุงก็มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่นะครับลุงมาแล้วนะครับ นะครับลุงเข้ามาแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ
ได้ฮะพี่นิว โอโอเค
พี่นิวก็คือพี่นิวนะคะ
ไปห่าง
ฮะ
คือว่าบักเล่ไปนั่งกับ เอฟ ซี ว่ะ
เอาไปสิเห็นมันเล็บไปที่ไหน
บออัน เอฟ ซี ว่า น้องเล็กก็ไปจริงเหรอ โอ้ยพอแห้งแล้วเนาะ
ก็เห็นไม่มูนี้แต่เหิงอะ แต่เหิงนะเห็นไม่มูนี้เลย
วะมันมากูมือถามมันเนี่ย
ถ้ากูมือเลยแต่มาเก่ง
อ๋อเหรออ๋อมันมาเล่นน้ำมันน้ำมนต์อยู่
เออ
เล่มาอยู่ไหน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตรงนี้นะครับนี่นะครับ ปิดเสร็จแล้วปิดประตูเลยนะครับ
ลูกไปที่ไซนะคะ
นี่นะครับน้องน้ำมนต์ก็มาแล้วนะครับ
ลูกไผ่ลูกไผ่ว่า
ลูกไผ่ลูกไผ่ ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่ว่า
นี่ลูกไผ่ว่าป้าคู่ใหญ่จะไปที่เลยแล้ว อันนี้ลูกไผ่อะไรนะคู่ใหญ่
นี่ครับอ้าว
อะไรคู่ใหญ่ อันนี้ลูกไผ่
ลูกลูกคนครับ ครับผม นี่นะครับก็น้องน้ำมนต์ก็ลงมาด้วยนะครับนี่นะครับ ก็
เข้าไปแล้วมอน
โอ้โหโอ้โหใหญ่มากโอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มากคุณเจ๋งคุณเจ๋งทำโอ้ยออกมาจากไหนอะถังถังเบลอเลย อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนนั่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 นไปไหนนั่นไปไหนนั่นโอ้ย
ไปรอ
เฮ้ยก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งเอาขนมไปไหมเดี๋ยวขอถัง หรือว่าจะให้ขนมแล้วเอาถังไป
พอดีมีลูกสองคนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมขอดูก่อนได้ไหมได้เปล่า
ขอดูหน่อยขนมอะไรทำไมมันใหญ่จัง
ได้ไหม
หนูจะกินหมดนะลูกคนเดียวน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
พันถังหนึ่งนะคะ
ขอดูก่อน
นี่แล้วไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
แม่อย่าเพิ่งกัดนะ
อ้าว
ใหญ่แล้วจะไปดูของลูกสาวเจ้าสิ
เออฮะ
เป็นไงไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่าซื้อ
เหมือนกัน
รอเอา รอแต่ของหนูเยอะกว่า
อุ้ยเหรอ อุ้ยหนูได้ด้วยเหรอลูก
แสดงน้องพลอยเอามากินทั้งบ้าน
โอ้โห
แม่เอาแม่เอาชุดมาให้อยู่ลูก
พลอยพลอยพลอยวันนี้วันนี้พลอยสวยจังเลยลูก
อืม
พลอย
เขาจะรำเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่สัมภาษณ์ดูไป
อิ่มไหมอิ่มไหม
อิ่มไหมลูกอิ่มไหมอิ่มปะ
เป็นร้านเหรอ
อิ่มป่ะครับอิ่มป่ะลูก
อิ่มไหม
มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ ลูกคนหรือลูกลิงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ลูกคนหรือลูกลิง
ฮะ
ทำไมไม่อยู่นิ่งเลยเนี่ยฮะ
เออ
เอาเลยคะ
เดี๋ยว
ฮะ
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยกล้องสายหัวไปหมดแล้วเนี่ยรอสัมภาษณ์ว่า
แน่แน่แน่
คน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 เมื่อย
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
เออ
นั่งรถนะคะ
เป็นยังไงบ้างอิ่มไหมลูก
โอ้
แอบแอบนี้แม่ไปเที่ยวนะวันนี้
ไปไปเที่ยวไหนมา อ่ะ ไปเที่ยวไหนมาไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวไหนบอกพี่แอน
ฮะบอกไปเที่ยวไปเที่ยวไหนมาไม่บอก
เขาไม่บอก
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศหน้าหน้าบ้านนะครับหลังจากที่ลุงได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แหม่บาดนี้
เอออ้อนแม่
ไม่ไม่ไปทั้งวัน
ไปเที่ยวทั้งวันที่วันนี้แม่
ไปทั้งวันไง
เดี๋ยวเรากลับ
ไม่ได้
ก็เลยคิด
ไปแล้วก็
อ้อนแม่ไง
แม่คิดฮอดแม่เออ
กินลูก
นี่นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับอ้าวเจ้านิกกี้โดนขังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขโมยแล้ว
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูกขับเลยขับเลย
ไม่ เลย
ขับเลยไหมขับเลยไหม
อ้าวเฮ้ยขโมยรถนะ
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวขโมยรถแล้วนะครับเนี่ยโดนขโมยรถแล้วนะครับ
ต้องจัดสักคันแล้วล่ะ
โอ้
อ้าวไปไปไปป่ะไปป่ะ
รถคุณตายเหรอ
จัดเลย
รถคุณตายเหรอ
เฮ้ย
ไม่นะ
รถลุงตายเหรออ้าวมีรถลุงตายด้วยเหรอ
โอ้ งานเข้าเลย
เนาะ
งานเข้า
เอสนะ
ยังยังยังไม่ตาย
แล้วนายโพธิ
สตาร์ทไม่ติด
เจ้าของยังอยู่
สตาร์ทไม่ติดติดไม่ติดนะ
สตาร์ทไม่ติด
อ๋อ รถมันตายเหรอ
เขาบอกรถมันตายเหรอเขา
อ๋อ
รถมันตายเหรอ
ว่างั้น
อ่ารถน็อกหรือ
อ่า
มันเสีย มันเสีย
เปล่าน็อกน็อก
โอ
แบตมันห้มดแล้ว
เอาสตาร์ทเด้
ฮะ
โอ้ว่าจะขโมยแต่ขโมยเอาเอาอันนั้นเบรกเด้อเอาเอาต้นฮักมาเป็นเบรก
เอาสตาร์ท ไหนลองลองดิ ลองดิลองดิ
พลอยพลอย ว่าจะขโมยนะคะแต่ตอนนี้นะคะเจอแอดแมนนะคะล็อกเรียบร้อยเด้อ
มาดาม เอาต้นฮักเป็นเบรก
อ๋ออย่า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 
อ๋อ โอ้เขาล็อกไว้
ระวังนะลูกระวังนะเดี๋ยวมันพุ่งเลย
พลอย ต้นฮักไหน
เดี๋ยวมันพุ่งเลยลูกนะ
รถเขาแรงมันพุ่งก็ไม่เป็นไรเราฮักนั่งไปเจอชิไปห้าง
นะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะครับอ้าวจบเลยครับยาย
มันจะพุ่งเข้าคนนู้นนะ
นะ
แม่เอาผมเป็นเบรก
ไม่ไม่ เขามันจะพุ่งเข้าคนนี้ก่อน
ใช่เอาผมเป็นเบรกเหรอ
ไอ้นี่ เบรกกำแพงนะ
มีกำแพงอยู่
เนี่ยไม่เนี่ยกำแพงเนี่ย
อ๋ออ้าวอ้าว อ้าวเอาผมเป็นเบรกเหรอครับเนี่ยพี่แอน
เนี่ย
อ่ะเบรกอัตโนมัติ
สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ยนะคะนี้
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับหลังจากที่ลุงนั้นได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ
นี่ นี่แม่ไปเที่ยว อีแม่ก็ให้อภัยกลับบ้านเถอะ
อืม
นี่นะครับก็
นี่อีแม่ไปเที่ยวทั้งวัน
เอาคนเริ่มจะโวยวายแล้ว
กลับมาก็กอดอีแม่
เขายังไม่ได้อ้อนแม่เลยวันนี้
นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอาแม่ ทนไม่ไหวแล้วแม่ไปดีกว่า
กลับมาแล้วนะคะแมว
เป็นไงอีแม่
ฮะ โอ้ยแม่ก็
คิดฮอดลูกบ่
ที่แรกน่ะ
เออ
ก็กังวลอยู่เพราะว่าคิดว่าแกไปคนเดียว
เออ
กลัวจะเซ็งน่ะนะกลัวไม่มีเพื่อนเล่น
บอก
แต่ทีนี้ลูกเฮ้ออีลูกอีหยัง ไปไหน บอไม่ต้องไปเอาหรอกไปไปฟ้อน
เอาขนม
เอาเจ้าคือบ่ดือออกมา นี่อย่ามาดู ไม่น่ารัก
อ่า
ฮ่าฮ่า
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน
ไม่น่ารักเลย น่ารักเลยเดี๋ยวเขาไปเอาให้
หน้าบ้านนะตอนนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวพาไปเอา
กลับไหม กลับเลยไหม ป้าจัก
เอาแล้วค่ะ
ไป
นี่นะครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
นะครับเป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
เอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วเริ่มมีออกอาการแล้ว
เอาเริ่มมี
ออกอาการให้เห็นแล้วนะครับอ่าอ่า
แม่กอดกอดคอไปพุ่นเหรอ
ล็อกคอไปเลยครับตอนนี้
เขาก็ก็กอดคอไปคุยฉายเดี่ยวนะครับ
ไม่ต้องถ่ายด้วยวะ
โอ้เรารีบหันมาทางนี้เลย
ว่าห้ามถ่ายห้ามถ่ายเลยนะครับ
ห้ามถ่ายนะห้ามถ่าย
ห้ามถ่ายเลยนะครับ
ห้ามถ่ายนะครับพี่น้อง
จบข่าวจบข่าวครับจบข่าว
เอาละหันกล้องนี้หนีแทบไม่ทัน
แม่
อ่ะสรุปก็ลุงพลมาถึงแล้วเนาะนะครับ
ครับผมลุงก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คลิปนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ก็คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็อย่า ดูคลิปสักคนละสามนาทีเป็นอย่างน้อยนะครับรวมถึงการ ดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณานะครับและอีกอย่างก็คือการ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของ ชามาดิพีชผลิตภัณฑ์ลีอาผลิตภัณฑ์ไลแม็กผลิตภัณฑ์ลูทีนแซดและก็กาแฟกกอกด้วยนะครับก็ถ้า ไม่ทราบข้อมูลต่างๆนะครับก็โทรมาถามได้ที่ศูนย์หกสาม สองสองสาม เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์หกสาม สองสองสาม เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับอ่านะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับอ้าวนิกกี้ นิกกี้เป็นไรครับนิกกี้ อ้าวนิกกี้เป็นไรครับ อ้าวนิกกี้นะครับนี่นะครับก่อนลงคลิปก็ดูนิกกี้นะครับจะออกได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ